20แล้วมั้ง
มาหมดแล้ว
ไม่ต้องถือเลย
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20กับของผม
มันดีดอะ
เนี่ย เดี๋ยวพาไปทำบุญให้หมดเลย
ครับ
นะเข้าไปอยู่ในวัด
พาไปบวชขาวให้หมดเลย
จะได้จิตใจมันจะได้เย็นบ้าง จะให้ผมเย็นอย่างเดียว
ครับอันนี้มันถ่ายหรือยังครับเนี่ย
ถ่าย
นั่งตัว 40ด้วย
ทางผมนี่ก็ร้อน 2-3 วันก่อนก็ร้อน
เมื่อกี้มันดีดอ่ะ
ครับ
ฮ้อนเลยก็ฮ้อนครับเนี่ย
นะเห็นไหม
ยืนตากแดดฮ้อน
บอกแล้วคนเรามันต้องมีอารมณ์ที่มัน
ใช่ครับใช่
แม่ไม่รู้ผมจะพูดเป็นภาษาอะไรดี
งานดอกไม้
พูดให้ผมฟังในภาษาดอกไม้พูดอย่างนี้
Flower
อืม ดอกไม้
แล้ว sunflower
พระอาทิตย์
ดอก
ดอกไม้
ทานตะวัน
ดอกทานตะวัน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้
ทานตะวัน
โอ
ครับสวัสดีค้รับ
ซันฟ้า
ลูกจริง
เอาไปหมดเลย ว่า
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวผมขอ
ขนาดตัดเล็บเนี่ย
ลบหน่อยเด้อครับ
ยังโดนถ่ายครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
ติดเหลือง
ถ้าอนุญาต
เดี๋ยวก็แบบโอ้ยลุงพล
เข้าห้องน้ำด้วยคงไปหมดแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวก็บอกว่าโอ้ยลุงพลเนี่ย ขนาด ยูทูบเบอร์ถ่ายยังตัดเล็บก้มหน้าก้มตาตัดเล็บไม่คุยกับยูทูบเบอร์เลย สวยอีกเรา
สบายดี
อ่ะถามมาเนี่ยครับถามมาเลยถามมานักข่าวถามหน่อยมีประเด็นถามหน่อยครับ
เดี๋ยว
เปิดใจถามเลยถามแต่ละช่องอ่ะตอบมาถามมาจะตอบ
ลุงพลก็ได้
หนู
ตั้งโต๊ะ
เอา
ว่าอยู่จะทำ
แถลงเป็นเวลา
เข้ามา 1,700แล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ป้าดาบอกลงเลย
ไม่กดไลค์เลยเนี่ยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็คุยจนเนี่ย หมดน้ำมะพร้าวไปแก้วหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับถ้าให้ผมพูดเพราะนะครับผมก็มีมารยาทเหมือนกันนะครับ
มดเข้าสีว่าว
นะ ผมก็เบิดคำสีว่าน้ำซือครับ นะว่าเป็นภาษาอีสานก็แล้วครับว่าเป็นภาษากลางแล้วก็แล้วครับ
เอาผู้ไทยเลย
คุยเรื่องมารยาทแล้วก็แล้วครับ
เราพูดให้เลย
นะ แต่สื่อมันก็ไม่ยอม ผมก็ไม่รู้นะสื่อมันเลือกที่จะเป็นสื่อที่ดีหรืออย่าเลือกเป็นสื่อที่อะไรนะที่มันแบบ ทำให้คนอื่นเขาตกต่ำแล้วสะใจหรือเปล่าไม่รู้นะผมมองดูว่า สื่อแบบเนี้ย มันควรจะยกย่องหรือมันควรจะแก้ไขผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ พยายามนะครับ ทำตัวเองให้อยู่ ในกรอบ ในกฎกติกามารยาทการอยู่ในสังคมนะครับผมก็เป็นลุงพล คนธรรมดาคนหนึ่งนะ อายุผ่านร้อนผ่านหนาวไปก็44หนาวเข้าไปแล้วนะครับ ปีหน้าก็จะ45หนาวแล้ว
โอ้ยพอกันพอดี
นะ
เบญจเพส
เท่ากัน
คือ ถ้ามองว่าสื่อทำไมสื่อมันคุกคามบุคคลสาธารณะจัง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ FC บอกใจเย็น
ครับผมใจเย็นอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
เย็นครับเย็น
นะ
ใจเย็นๆเอาหาไอติมให้ลุงกินได้แล้วไอติม
เมื่อคืนก็เตือนพี่ดาป้าดาอยู่นะครับป้าดาก็พูดแบบลุงพลนี่แหละ พูดให้กับคนที่ เขาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ อาจจะแรงนะครับสำหรับป้าดาป้าดาก็เลยพูดใหญ่เลยครับไม่อ่านคอมเมนต์ลุงเลยครับลุงบอกว่าใจเย็นๆป้าดา
ลุง
ส่วนอิติปิโสป้าดาก็ไม่ยอมอ่านนะครับพออ่านแล้วป้าดาก็บอก ลุงใจเย็นหรือยังนะครับก็โอเคครับก็ถือว่า
พอแล้ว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  ถ้าประเด็นนี้เอา YouTube ไปพูดดีกว่าลุงไม่ต้อง
เนี่ยผมพูดถึงป้าดานะนี่ นะต้องบอกป้าดานะครับป้าดาก็อย่าลืมนะครับป้าดา เคยอยู่บ้านลุงพลนะครับป้าดาเคย เตือนสติลุงนะครับว่าให้ใจเย็นๆนะครับให้พูด
ลุงไม่พูดแล้วครับลุงไม่พูดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเบรกเอง นั่น
ให้มีสติอะไรประมาณนี้เนาะ
เบาๆหน่อยนะ
นะครับ
ป้าขายของอยู่
ซึ่งลุงพล ก็เห็นนะครับ ว่าป้าดามี อัธยาศัยดีนะครับเป็นคนไม่ค่อยอยากจะไปทะเลาะไปชวนใครทะเลาะนะครับ แต่เห็นเมื่อคืนก็เห็นสงสัยเห็นป้าดา อีกมุมหนึ่งนะครับ ป้าดาก็พูดเรื่องน่าจะเป็นการหมิ่นนะเป็นการหมิ่นนะครับคอมเมนต์ที่มันการหมิ่นประมาท เดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยว
ลุงใช้กฎหมายไม่ต้องพูดเยอะปรึกษาทนายสมเกียรติเอาเรื่องเลยเถอะ นะหลักฐานก็มี ใน ให้บทเรียนบ้างนะล้ำเส้นเกินไปครับก็เดี๋ยวจะปรึกษากับทนายสมเกียรตินะครับ เรื่องสื่อเอาภาพนะครับไปลง แล้วก็ถ่ายทำเราโดยไม่ได้รับ โดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับ เห็นว่าตัวเองมีกล้องนะครับ จะถ่ายไปตรงไหนก็ได้ในมุมบ้านผมเนี่ย เปิดประตูเข้าห้องน้ำก็ถ่ายเอาครับ เห็นประตูบ้านผมไม่มีประตูบ้านครับส่องเอาส่องเอาครับ
เขาหาหวยมั้ง เขาหาตัวดี
ไม่รู้มันหาหวยหรือหาอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ไป 3:20
นะกลัวมันจะไม่หาหวยเลย นะมันหาอะไรครับพี่
หาหวยหาหวย
หาเรื่อง หาเลขครับ
หาเลย
ดูปากผมดูปากผม
อ๋อ
ผมไม่ได้ออกเสียงครับผมไม่ได้ออกเสียง
ไม่ได้ออกเสียงไม่ได้ออกเสียง
เอาป้าก็ไลฟ์ลุงก็ไลฟ์เหรอคนละช่องเลยเหรอวันนี้นะโอ้
ฮะ ไม่อยากจะพูด
ไม่พูดไม่พูด พูดเรื่องอื่น
อย่าเห็นอีกนะจิมมี่ทำตัวแบบเนี้ย
วาย อ้าวอ้าวถอยแล้ว
นะลุงจิมมี่อย่า เห็นอีกนะลุงจิมมี่นะทำตัวแบบนี้นะ
อ้าวอ้าว อ้าว
รู้จัก เคารพสิทธิ์คนอื่นบ้างนะครับ
จัดแล้ว
นะ ฝึกเอาสอดอน่ะ
สอดอ
นะ ฝึกดีมันก็ได้ดีครับสอดอน่ะ
ไม่รู้ รดอมาจากสด
การกระทำซ้ำๆจะทำให้เกิดเป็นนิสัยไปเรียนมาเลยนะครับไปเรียนมาใหม่ครับสื่อน่ะไปเรียนมาใหม่ครับ นะ คนเราอ่ะนิสัยอ่ะมันเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ แต่การกระทำซ้ำๆจะทำให้เกิดเป็นนิสัย ไม่เชื่อลองดูครับ คุณทำทุกวันคุณเกิดเป็นนิสัยแน่นอนครับ
เกิดสดอ
ลึกลงไปก้นบึ้งเลยนิสัยลงไปมันก็เรียกสอดอครับ
สดอก็คือสด
สดครับสด
สดครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลงนะครับ
ไม่มีคำย่อ
ผมไม่ได้ย่อนะครับ
สวัสดีครับ
เธอคิดเองลุงก็บอกสอดอ
ลุงคอแห้งแล้ว
คุยเรื่อง
คอแห้ง
อื่น
แม่พูดมาแล้วของขึ้น
คุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่น
นะ
ของราคาแพงเลย
โมโหใครลุง ไม่รู้ไม่อยากเอ่ยชื่อไม่อยากเห็นหน้ามันด้วยนะ
เอา
ครับ อ้าวไปลงที่ลุงจิมเฉยอ๋อแซวเล่นครับโทษครับลุงจิมโทษครับ
ลุงจิมก็มาลง
ขอโทษลุงจิมนะครับขอโทษลุงจิมแล้วนะครับ FC ครับ นะผมคุยกับลุงจิมรู้เรื่องผมก็เลยคุยแล้วก็หยอกล้อได้นะครับ
มาตรวจไอ้นี่หน่อยนี่เวียดนามนี่มีบัตรไหมนี่
นะ ปกติว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะก็ให้ผมได้พูดบ้างเนาะ
มาดูช่องลุงพลแล้วก็ไปดูป้าหน่อยนะครับป้ากำลังขายของครับ
ให้ผมได้ระบายบ้างนะ มันรู้สึก เกิดความเบื่อหน่ายนะ กับโลกใบนี้นะครับ
ยิ้มได้ว่าสิรอบ
โลกใบนี้นะกับสังคมแบบเนี้ย